เช้าวันอาทิตย์ที่ฟิลิปปินส์นะครับ ก็ออกมาเดินทางจากโรงแรม ผ่านสวนสาธารณะนะซึ่งที่เนี่ยข้อดีของฟิลิปปินส์ในเมืองมากาติเนี่ยก็คือ มีสวนสาธารณะทุกแห่งไปตรงไหนก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่โซนไหนในมากาติก็ตามเราจะเห็นว่าเขาดีไซน์ไว้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย แล้วก็เหมาะสำหรับธุรกิจนะครับ ก็เช้านี้ครับ ออกเดินทางมาจากโรงแรมเพื่อจะมา Union Church of Manila ก็คือเป็น โบสถ์นะครับ เป็นคริสตจักรนะแบบ Evangelist นะครับ อยู่ในเมืองปากาตินี่แหละนะ Habitat for Humanity ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ ตอนเริ่มตั้งใหม่ๆ ก็ตั้งจากโบสถ์แห่งนี้นะครับ ก็คือ Union Church of Manila นะครับ เมื่อ 3-40 ปีที่แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือโบสถ์นะ สวยๆเนี่ยข้างบนเป็นโดมแบบนี้นะครับ ก็คือ Union Church of Manila นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างใน เพราะว่ามาถึงก่อนเวลารอบนมัสการของเขาก็คือ 10โมงครึ่ง ตอนเช้านะครับ ผมมาถึงตั้งแต่ประมาณ 10 โมงก็เลยถ่ายสวนสาธารณะด้านนอกนะครับ รอไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะ เดินเข้าข้างในนะครับ ทางเข้านะครับ อันนี้เป็นทางเข้าด้านหลังนะ ลมแรงอากาศดีนะครับ คือมีแดดร้อนไหมร้อน แต่ว่าลมมันแรงมันทำให้ไม่ค่อยร้อนมากนะครับ เข้าไปถึงยังไม่ 10โมงครึ่งทีมควายเนี่ยก็ เตรียมเขาเรียกอะไรซ้อมอยู่นะครับ ว่าจะเตรียมตัวพร้อมสำหรับตอน 10โมงครึ่งนะครับ ก็กำลังซ้อมเพื่อเตรียมตัวนะครับ ก็ คนก็เริ่มทยอยมานะครับ มาคริสตจักรนะครับ คนเริ่มทยอยมา 10โมงครึ่งเนี่ยพอตอน 10โมงครึ่งหรือตอนเริ่มเนี่ย ตอนที่ pastor นะครับ หรือศิษยาภิบาลขึ้นกล่าวเนี่ยคนมาแล้วเห็นไหมศิษยาภิบาลมาคนเริ่มนั่งเต็ม แล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง เต็มพื้นที่เลยครับ ข้างผมเนี่ยจากว่างๆกลายเป็นไม่ว่างเลย นะคนมาสายน้อยมากๆนะครับ ส่วนมากจะมาตรงเวลา 10โมงครึ่งนะครับ ก็เขาก็กล่าวต้อนรับนะครับ แล้วก็เริ่มคนมาเต็มแล้ว นะครับ ก็เริ่ม ร้องเพลงนมัสการพระเจ้านะครับ ก็คนก็จะเนี่ยเห็นไหมช่องว่างแทบไม่เหลือแล้วนะครับ คนมาเต็มนะ ก็ร้องเพลงนะครับนมัสการก็แบบเดียวกันกับคริสตจักรในไทยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนมัสการเสร็จเนี่ยนะครับ ก็ จะมีการเทศนานะครับ อันเนี้ยผู้นำ Habitat Asia Pacific ก็เป็นสมาชิกในวงควายนี้ด้วยนะครับ ผู้นำ Habitat Asia Pacific เนี่ยอยู่ด้านหลังนะ ถ้ามองจากซ้ายมาคนที่สองนะครับ มองจากซ้ายมาคนที่สองแถวหลังสุดเลยนะครับ คุณหลุยส์โนดานะครับ เป็น VP นะหรือเป็น Vice President ของ Habitat Inter เนี่ยที่ดูแลทั่วโลกนะครับ แต่ว่าคุณหลุยส์เนี่ยก็จะดูแลเฉพาะในประเทศแถบเอเชียแปซิฟิก นะครับ อันนี้ก็พอเสร็จปุ๊บก็ไปเดินห้างครับ นะเจอนี่เลย โอ้ น่าสนใจมากแต่ไม่ได้ซื้อกินนะ กลัวมันไม่อร่อย นะครับ แล้วก็ หลังจากทานอาหารเสร็จซื้อของเสร็จ ก็ออกรถครับไป Greenfield Park นะครับ ไป Greenfield Park มันจะมีห้างเล็กๆนะไม่เรียกว่าห้างดีกว่า มันไม่มีห้างอะไร มันมีแต่ร้านอาหารนะครับ ตรงนั้นเขาเรียกว่า The Portal นะครับ The Portal ก็นั่งรถไปนะ ตอนออกไปเนี่ยจากโรงแรมประมาณบ่าย3 โมงนะครับ ก็ไปถึงตรงนู้นประมาณสัก3 โมงครึ่งนะ ก็นั่งอากาศดีนะครับ เห็นแดดร้อนๆจ้าๆอย่างเงี้ย อยู่ในเมือง ร้อนนะครับ เดินตากแดดร้อน แต่พอไปนั่งที่ The Portal เนี่ย อากาศเย็นผิดแปลกไปเลย แปลกไปมากนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ใกล้ ริมทะเลหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ นั่งรถไปแป๊บหนึ่งครับ พอไปถึง The Portal ก็มี นะเนี่ยมันเห็นวิวอย่างนี้อยู่นะครับ ก็เลย คิดว่ามันน่าจะไม่ไกลจากทะเลมากนักนะครับ เพราะว่าตอนนั่งก็ อากาศเย็นพอสมควรนะครับ ในรถเนี่ยเราดูนะ ในรถเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคันเลยผมนั่งแกร็บทุกคันมีพัดลมด้วยนะ พัดลมสองอันเนี้ยนะครับ บางคันติดข้างหลัง แสดงว่าถ้าวันที่มันร้อนมันคงร้อนมากจริง ๆ ที่นี่ นะครับ เราก็เริ่มออกห่างตัวเมือง มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟ้าของเขาสีฟ้าจริง ๆ ฟ้าสวยฟ้าใส นะครับ ก้อนเมฆสีขาวฟ้าจริงๆนะ ก็ นะครับ เราก็นั่งรถไปสักพักเดี๋ยวก็จะถึงที่ Greenfield Park นะครับ เป็นโซนที่เขามีจัดนั่งกันตอนเย็นเนี่ยมาถึงแล้วลงรถแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า อันนี้เป็นด้านหลังของกระโจมต่างๆเนี่ยก็คือกระโจมร้านอาหาร นะครับ มีร้านอาหารฟิลิปปินส์ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารเกาหลี มีปิ้งย่างนะ แต่ไม่มีหม่าล่านะครับ ผมเดินดูหมดแล้วไม่มีหม่าล่า แล้วก็มีฮาโลฮาโล มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็อยู่ ตรงโปรเจกต์ตรงนี้เขาเรียกว่าโปรเจกต์ Greenfield นะครับเขาก็สร้างเป็นเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งนะ และตรงกลางสวนสาธารณะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการขายอาหารเย็น ๆ คนก็จะมานั่งนะมาฟังเพลงมานั่งนะครับ อยู่ข้างๆ Starbucks The Portal นะครับ ถ้าใครเรียกรถมาก็กดลงตรงนี้เลย นะ Starbucks The Portal นะครับ ก็เนี่ยอันนี้เป็นโครงการที่เขาปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นตึกที่ผู้ที่อยู่อาศัยเนาะอยู่ในแยกนี้ทั้งหมดนะครับ เราก็เดินเข้าไปนะ ในส่วนของการรับประทานอาหารก็จะมีที่นั่งนี่ผมมาเร็ว อย่างที่บอกผมมาเร็ว ตอน6 โมงเย็นนะครับ คนเต็มเลยนะ ตอน6 โมงเย็นเนี่ยคนแน่นนะครับ นั่งเต็มทุกโต๊ะ อันนี้มาเร็วแดดยังร้อนคนมาน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มผลไม้ นะครับ แล้วก็เดินโหเดินไปจนสุดอะไม่ได้ถ่ายมานะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเห็นไหมคนเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วพอตอนที่ลมแดดล่มลมตกนะครับ ก็คือตอนที่มันมืดหน่อย คนเต็มทุกโต๊ะไม่มีโต๊ะไหนว่างนี่ฮัลโหลฮัลโหล นะครับฮัลโหลฮัลโหลก็มาสั่งสุดท้ายนะ เป็นของหวาน นะครับ กินตอนจบเสร็จแล้วก็ นั่งรถกลับโรงแรมครับ จบวันอาทิตย์ เหลืออีก4วันจะกลับบ้านแล้วจะกลับเมืองไทยแล้วนะครับ เหลืออีก4วันเองที่ต้องอยู่ที่นี่ นะครับ ก็เตรียมตัวนะ เดี๋ยวของประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้นำเสนอเลย เดี๋ยวผมจะนำเสนอวันพุธนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วัน จันทร์ก็จะเป็นของศรีลังกา อินโดนีเซียนะครับ วันอังคารก็จะเป็นบังคลาเทศเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ของเรา วันอังคารมีเวียดนามด้วยของไทยเราผมจะต้องขึ้นนำเสนอ วันพุธนะครับ ให้ประชาคมโลกเนี่ยได้รับรู้ว่า มูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทยของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง ในประเทศไทยนะครับอ๋อนี่อันนี้นี่ อันนี้คือโรงแรมดุสิตธานีใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวดูนิดนึง น่าจะใช่นะ นี่ไง ดุสิตธานีโฮเทลนะครับ อยู่ติดกับ Greenbelt เลยนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่ง ซึ่งอยู่คนละมุมกับโรงแรมเรานะครับ อ่ะจบครับ